ฟื้อวิธีการหาขั้วบวกลบผมหาดูแล้วนะครับ เรารู้บวกลบแล้วเราก็ต่อสายบวกลบแดงดำเนี่ยยาวมาวืบมาที่หน้างาน เป็นเส้นนี้นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ ผมก็ใช้มิเตอร์เนี่ยนะครับ ปรับไป 200 เพราะเรา 20 กว่านะ ถ้า 20 เนี่ยไม่ได้เกินนะครับ เราใช้ 200 DC ต่อสายฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นวัด โวลต์นะครับ แดงดำ ปึ๊บ ไฟมาไหมนะครับ มาเท่าไหร่20 โวลต์ทีนี้เราต้องการวัดกระแส เราจะวัดยังไงนะครับว่า ปึ๊บ วืดอย่างเงี้ย เนี่ย เฮ้ย เครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ย มันกินกระแสเท่าไหร่วะ ปั๊มน้ำพัดลมหลอดไฟ หลายคนนะครับ เฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่มันก็มีย่านวัดกระแสวัดแอมป์อยู่ แล้วก็ปรับไปเลยนะครับ10 แอมป์ แล้วเราต่อ อันนี้มาจากแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม เราอยากรู้เฮ้ยมันกี่แอมป์เราก็จิ้มมาเลยลบ ปึ๊บ แล้วก็บวกจิ้มไปเลยปึ๊บ มิเตอร์บางตัวพังไปเลยนะครับ ระวังให้ดี วิธีการวัดกระแสวัดอย่างนี้นะครับช้าๆนะ สมมติอันนี้ก็คือการต่อสายโดยตรงเนี่ย แดงเข้าแดงดำเข้าน้ำเงินอย่างนี้นะสมมติไม่ผ่านซ็อกเก็ตนะครับเราต่อสายถูกปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงาน ประมาณนี้นะครับ ให้ทำการ ตัดสายออกเส้นหนึ่งสายขั้วบวกก็ได้ตัดปุ๊บ สมมตินี่เป็นการตัดสายแล้ว ดักก่อน ดักคอก่อนซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตโซลาร์เซลล์มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ผมไม่มีผมไม่ได้สั่งซื้อมานะครับผมเลยใช้ซ็อกเก็ตที่ผมมีอยู่นะ เตะตัดขาไว้ก่อนนะให้หัวทิ่มเลยเดี๋ยวเอ้ยมึงใช้ ซ็อกเก็ตที่อะไรของมึงไม่ตรงมาตรฐานเอาเป็นว่าเอาหลักการไปแล้วกันนะครับพี่ๆมันจะมีพวกซีเรียสนะโอเคไม่เป็นไร เราต่อ ตัดสายขั้วบวกออกมาแล้วนะครับ ใช้ อันนี้เป็นปลายสายขั้วบวกฝั่งหนึ่งนะที่เราวิ่งออกมาจาก โหลดนะครับ ใช้สีดำแตะปลายสายสีแดงที่เราตัดออกมา ปลายสายสีแดงอันนึง ต่อเข้ากับ ปลายสายของมิเตอร์แต่อย่าเพิ่งต่อนะครับมาดูมิเตอร์ก่อน มิเตอร์เมื่อเราจะวัดกระแส เราต้องย้าย สายสีแดงนะครับจากฝั่งเนี้ยวัดรวมๆทุกอย่างเลยมันจะกองแล้วจะถนัด ว่าเราต้องต่อฝั่งนี้ แต่เมื่อไหร่ที่วัดกระแสเราต้องปรับมาฝั่งนี้เห็นไหม10 แอมป์ DC 10 แอมป์กระแสตรง unfuse นะครับแสดงว่าถ้ามันเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยพังมันไม่มีฟิวส์ตัดนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ปรับย่านมาให้ถูกโอเคนะครับช้าๆนะ เมื่อเรา สายต่ออย่างนี้ปกติ ปุ๊บ เราตัดสายออกหนึ่งเส้น ปรับมิเตอร์ถูกแล้วเอาขั้วลบ จิ้มกับสายสีแดงที่มาจากโหลด ขั้วบวก แตะ กับสายสีแดงที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ หรือจากแบตเตอรี่ก็ได้ แตะปุ๊บ ปั๊มจะทำงาน ดูนะครับ กินกระแส เห็นไหม ปึ๊บนะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ก็คือประมาณอยู่แถวๆ3แอมป์ โอเคนี่คือการวัดกระแสนะครับ